รีวิว Infinix Note แปด ไอ สเปคโหด จอใหญ่ ถ่ายรูปสวย เล่นเกมลื่น กับราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง สำหรับแบรนด์ Infinix นะฮะ ต้องบอกว่าในช่วงหลังๆมาเนี่ยคือเขาทำมาแต่ละตัวคือสเปคดีมาก ราคาไม่แพงนะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยในเรื่องของคุณภาพสินค้าเพื่อนๆตอนเนี่ยเขาเทียบได้กับพวกแบรนด์เสี่ยวมีพวกเรียวมีอะไรไปเรียบร้อยนะ อย่างเช่นในเรทราคาไม่เกิน สี่พัน บาทเนี่ยในท้องตลาดเท่าที่เห็นตอนนี้ก็จะเป็นตัว Poco เอ็ม สาม นะ กับสเปคเจ้าตัว Infinix Note แปด ไอ ตัวเนี้ยถือว่าใกล้เคียงกันมากๆเลย ถ้าหากว่าใครชื่นชอบเจ้าตัว Infinix Note แปด ไอ นะฮะ อยากจะได้เครื่องที่สเปคดีๆ ราคาไม่แพง ดูรีวิวคลิปนี้จบเพื่อนๆ รับรองได้เลยว่าอยากจะซื้อเจ้าตัวนี้อย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องเจ้าตัว Infinix Note แปด ไอ กันหน่อยก็แล้วกันนะครับ หน้าจอคือใหญ่มากเลยนะเห็นไหม <laughs> ชนิดของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี เพื่อนๆ ขนาดของหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นะครับ ต้องบอกว่าใหญ่มากๆเลย ส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับความละเอียด เอช ดี Plus นะครับ ส่วนในเรื่องของการดีไซน์หน้าจอ การดีไซน์ของเขาจะเป็นแบบหน้าจอพันนะครับ มีกล้องอยู่มุมบนฝั่งซ้ายตรงนี้อ่าในเรื่องของสีสันหน้าจอเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าสีสันค่อนข้างที่จะสว่างสดใสค่อนข้างดีนะครับ ถ้าใครเป็นคนที่ชอบดูหนังฟังเพลงผ่านพวก YouTube แบบนี้ก็สามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับเพื่อนๆ นอกจากนี้แล้วนะฮะ ถ้าใครเป็นคนที่ชอบเล่นมือถือตอนกลางคืน แล้วก็รุ่นนี้เขาก็มีโหมด R นะฮะ หรือว่าโหมดถนอมสายตามาให้เราใช้งานด้วย ก็จะเป็นการลดแสงสีฟ้านั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะปรับความเข้มของแสงได้ด้วย อ่า สบายตาแบบไหนลองปรับกันได้เลยนะครับ แต่ถ้าบอกว่ารู้สึกยังไม่สบายตา เราสามารถที่จะใช้ในส่วนของธีมสีมืดได้นะครับ รุ่นนี้เขาก็มีธีมสีมืดมาให้เราใช้งานด้วย ธีมทุกอย่างจะปรับมาเป็นสีดำหมดเลยเพื่อนๆ นอกจากนี้แล้วนะฮะ เจ้าตัว Infinix Note แปด ไอ ตัวนี้ยังสามารถใช้งาน สอง หน้าจอได้ด้วยเพื่อนๆ กดสี่เหลี่ยมด้านล่างตัวนี้นะ อ่า แล้วก็กดแยกหน้าจอด้านบนนะครับ ด้านบนจะกลายเป็น Facebook ส่วนด้านล่างเราอาจจะเอาเป็นพวก YouTube แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่เพียงเท่านี้เราก็ใช้งาน สอง หน้าจอได้แล้วนะครับ ส่วนรูปร่างหน้าตา ยู ไอ ของ Note แปด ไอ ตัวนี้เพื่อนๆมาดูกันนะฮะ แถบด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีมาให้เราเลือกใช้งานอยู่ค่อนข้างที่จะครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในธีมสีเข้มนะครับ การบันทึกภาพหน้าจอนะครับ การแคปภาพหน้าจอโหมดเกมนะครับ การแคสขึ้นหน้าจออะไรแบบนี้ ก็ถือว่ามีมาให้เลือกใช้งานค่อนข้างครบนะ เมนูแถบทางลัดนะครับ หรือว่าแถบผู้ช่วยเนี่ยก็มีมาใช้งานนะเพื่อนๆ ลากจากฝั่งขวามาซ้ายกดแช่ไว้แบบนี้นะครับ นี่ไง มันจะมีเมนูฟังก์ชันที่เราใช้งานบ่อยๆ เราสามารถที่จะปรับแต่งการตั้งค่าตามใจตัวเองเลย แถบด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเมนูต่างๆ เรียงตามหมวดอักษรนะครับ กขคคอะไรแบบนี้เนาะ อ่า มีมาให้ใช้งานเหมือนกัน ปึ๊บ ฝั่งนี้คืออะไร ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกธีมนะฮะ พวก wallpaper แอปที่เราใช้งานบ่อยๆ ประมาณนี้เพื่อนๆ พวกธีมพวก wallpaper สามารถที่จะเข้าไปโหลดเพิ่มเติมได้นะฮะ แต่ว่าต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะ ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ กับเรทราคาไม่เกิน สี่พัน บาท เพื่อนๆได้ตัว MediaTek Helio จี แปดสิบ มาใช้งานเนี่ย ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของเกมเล่นได้แบบสบายๆอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ กราฟิกตัวนี้พี่เอกปรับสุดหมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็บันทึกหน้าจอไปด้วยนะ เท่าที่ได้ลองเล่นเนี่ย การปรับสุดหมดทุกอย่างแล้วบันทึกหน้าจอไปด้วย ก็ถือว่าพอเล่นได้นะฮะ ถ้าใครจะเอาไป cast เกม แล้วมีงบไม่เยอะเนี่ย ตัวนี้น่าจะสามารถตอบโจทย์ได้ดีเลยเพื่อนๆ เพราะขนาดปรับสุดเนี่ยคือยังเอาอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อว่าเราเล่นโดยไม่ได้บันทึกหน้าจอไปด้วยเนี่ย พี่ลอง test แล้วนะ ค่อนข้างที่จะลื่นดีนะครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ กับมือถือในงบราคาไม่เกิน สี่พัน บาท สามารถเล่นเกมได้อย่างดีเลยเพื่อนๆ ในส่วนของ แรม กับ ROM รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับ แรม สี่ นะครับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยเพื่อนๆ โอ้โห ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะ ได้ ROM ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ตัว Note แปด ไอ ตัวนี้ก็รองรับ Wi-Fi ได้ทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ หรือว่าจะเป็น Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ก็สามารถที่จะรองรับได้เหมือนกันนะครับเวอร์ชัน Android เนี่ย ตัวนี้มาพร้อมกับ Android สิบ เพื่อนๆ แล้วก็มีการครอบทับด้วย XOS เวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของกล้องหน้ากันบ้างนะครับกล้องหน้าตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ของกล้องหลังนะฮะก็ให้มาทั้งหมด สี่ ตัวเพื่อนๆ ความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะฮะ นั่นก็คือกล้องหลักนั่นเอง ตัวต่อมาจะเป็นกล้อง Portrait นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ถ่ายพวกหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ตัวต่อมาจะเป็นกล้อง macro นะครับ ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลเหมือนกัน เอาไว้ถ่ายพวกดอกไม้ ถ่ายเหรียญ ถ่ายพระ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตัวสุดท้ายจะเป็น เอ ไอ Lens นั่นเองเพื่อนๆ เสียดายไปนิดนะ นี่ถ้าให้แบบว่ามีเลนส์พวกเลนส์วายมาให้เลนส์มุมกว้างมาให้เนี่ย จะ perfect มากๆเลย ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้ให้ความจุมาที่ ห้า พันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับชาร์จเร็วให้ด้วย สิบแปด วัตต์นะฮะ ในส่วนของพอร์ตชาร์จคือดีมากๆ รุ่นนี้พอร์ตชาร์จเป็น Type C เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ในเรื่องของระบบเสียงเนี่ย ตัวนี้เป็นระบบเสียง ดี ที เอส Audio อีกต่างหาก ใครในเรื่องของการฟังเพลงก็น่าจะสามารถตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีนะครับ มาดูกันที่การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ Infinix Note แปด ไอ เนี่ย จุดเด่นนะฮะที่พี่ใหญ่เห็นเลยก็คือในเรื่องของการถ่ายรูปกลางคืน ในเรทราคาไม่เกิน สี่พัน บาทเนี่ย คือมันมีไม่กี่แบรนด์จริงๆเพื่อนๆที่จะให้โหมดกลางคืนมาใช้งานนะครับ ซึ่ง Note แปด ไอ ตัวนี้ไม่เพียงแต่มีมาให้ใช้งานนะ แต่ถือว่าถ่ายรูปได้ดีมากๆ สิ่งที่ประทับใจนะฮะก็คือในเรื่องของสีสันนะครับ ค่อนข้างที่จะสีสดมาก คือบางรุ่นเนี่ยมีโหมดกลางคืนมาให้ใช้งานก็จริง แต่พอเวลาที่ถ่ายออกมาเนี่ยสีจืดแล้วก็จะเป็นออกแนวมืดๆนะ แต่ว่า Note แปด ไอ ตัวนี้สีสดแล้วก็โทนสีของภาพค่อนข้างที่จะสว่าง นี่ถือเป็นจุดแข็งแล้วก็จุดขายของ Note แปด ไอ แหละ เอาเป็นว่ามาชมรูปภาพที่พี่ใหญ่ไปเทด้านนอกมาให้ดูก็แล้วกันนะครับ ส่วนการถ่ายรูปทั่วไปนะฮะไม่ว่าคุณจะถ่ายวิวทิวทัศน์อะไรแบบนี้ต้องบอกว่าในเรื่องของสีสันความคมชัดเนี่ยถือว่าสอบผ่านเลยเพื่อนๆ ส่วนใครที่อยากจะได้รูปถ่ายที่คุณภาพสูงๆนะครับ รายละเอียดเยอะๆ Note แปด ไอ ตัวนี้เขาก็มีโหมด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลมาให้ใช้งานด้วยนะครับ ตัวนี้พี่ใหญ่ไป test มาที่หอโหวตเนี่ย พอเวลาที่เราถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราต้องการที่จะ crop ส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ย โหมด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลสามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆ แล้วเวลาที่เราจะมาดูไฟล์นะ เวลาที่เราขยายรูปภาพเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่ามันคมชัดมากๆเพื่อนๆรายละเอียดส่วนที่อยู่ไกลๆเนี่ย เวลาที่เราซูมนะฮะ เราจะเห็นได้เลยว่ามันแทบจะไม่สูญเสียรายละเอียดเลยนะ ซึ่งตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยแหละสำหรับใครที่ต้องการไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ๆนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือถ้าเราถ่าย สี่สิบแปด ล้านพิกเซลตลอดเวลาเนี่ย ความจำเครื่องมันจะเต็มนะ เอาเป็นว่าถ้าถ่ายแบบว่าเล่นๆ ถ่ายวิวทิวทัศน์อะไรทั่วไปก็สามารถที่จะใช้โหมดธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้แล้วนะฮะเจ้าตัว Note แปด ไอ เนี่ยเขาก็ยังมี เอ ไอ นะฮะที่เข้ามาช่วยวิเคราะห์แยกแยะซีนต่างๆได้ ถ้าเรากำลังถ่ายดอกไม้แบบนี้นะฮะ เอ ไอ เขาก็สามารถระบุได้นะว่าเฮ้ยสิ่งที่เราถ่ายนี่คือดอกไม้นะเขาก็จะช่วยในเรื่องของการปรับโทนสีโทนแสงให้มันเหมาะกับสถานการณ์นั้นๆได้เป็นอย่างดีนะครับเอ่ออย่างเช่นตัวนี้ถ่ายรูปแบบพวกพืชสีเขียวอะไรแบบนี้เนาะเขาก็สามารถแยกแยะวิเคราะห์สีได้เหมือนกันก็จะช่วยปรับโทนแสงได้ดีมากๆเลยเพื่อนๆในส่วนของการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ Note แปด ไอ ก็สามารถที่จะถ่ายทั้งบุคคลได้แล้วก็ถ่ายวัตถุได้นะครับอย่างเช่นรูปนี้ที่พี่เอกไป test มาเนี่ยเป็นการถ่ายพวกวัตถุนะครับสิ่งที่ประทับใจก็คือว่าเขาสามารถที่จะตัดขอบระหว่างฉากหลังกับตัวแบบได้ค่อนข้างดีคือบางรุ่นเนี่ยถ้าเป็นการถ่ายวัตถุบอกได้เลยว่าความเบลอเนี่ยมันมีกินเข้ามาในตัวแบบไปแล้วแต่ว่า Note แปด ไอ เอ ไอ ของเขาค่อนข้างที่จะฉลาดนะครับสามารถตัดขอบได้แบบเนียนมากๆเลยในส่วนของเลนส์ macro ตัวนี้ไม่ว่าคุณจะถ่ายรูปดอกไม้อะไรก็แล้วแต่หรือว่าถ่ายเหรียญถ่ายพระระยะทำการของเขาจะอยู่ที่ประมาณสี่เซนติเมตรเพื่อนๆนะความละเอียดของกล้องสองล้านพิกเซลเนี่ยถ้าจะให้พูดกันตามจริงก็ถือว่าพอถ่ายได้นะครับเนี่ยรูปนี้ที่พี่เอกไป test มารายละเอียดความคมชัดเนี่ยมันจะโฟกัสชัดที่สุดที่สี่เซนติเมตรนะครับสำหรับการถ่ายรูปดอกไม้ส่วนการถ่ายเหรียญถ่ายพระตัวนี้ก็สบายๆเลยเพื่อนๆสามารถถ่ายได้อย่างแน่นอนนะครับเรื่องของความคมชัดก็ถือว่าพอได้นะครับซูมรายละเอียดอย่างเงี้ยก็เห็นรายละเอียดได้ค่อนข้างชัดเจนดีทีเดียวในส่วนของกล้องหน้านะครับเจ้าตัว Note แปด ไอ ตัวนี้ก็สามารถถ่ายได้สามแบบนะครับนั่นก็คือการถ่ายแบบปกติการถ่ายแบบปกติเนี่ยก็คือ Beauty ไม่ได้ทำงานไปด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครมีรอยหลุมสิวอะไรแบบเนี้ยก็คือคุณอาจจะหน้าสดไปตามนั้นนะครับเอาต่อมาก็คือการถ่ายแบบโหมด Beauty นะครับโหมด Beauty นี่ก็สามารถที่จะเกลี่ยหน้าได้เหมือนกันนะครับในความรู้สึกส่วนตัวนะในส่วนของโหมด Beauty เนี่ยอาจจะไม่ได้เนียนมากนะครับสำหรับการถ่ายด้วยโหมด Beauty ริ้วรอยก็อาจจะมีให้เห็นบ้างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ Beauty ที่แบบว่าเนียนกริบๆสามารถไปเพิ่มระดับความเนียนได้เหมือนกันส่วนการถ่ายรูปแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับเจ้าตัวนี้ก็สามารถถ่ายได้เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอ Beauty มันไม่ได้ทำงานไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครมีริ้วรอยอะไรแบบเนี้ยก็จะต้องเอารูปภาพที่ถ่ายได้เนี่ยเข้าแอปอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับมาดูกันในส่วนของงานวิดีโอกันบ้างนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้คือกล้องหน้านะครับกล้องหน้าของเขาเนี่ยความละเอียดที่อาจได้สูงสุดจะเป็น สอง เค นะครับแล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แล้วก็จะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate นะครับนี่คือวิดีโอกล้องหน้านะอาจจะเป็นรกๆสักนิดหนึ่งนะครับในส่วนของวิดีโอกล้องหลังนะครับอ่ะมาดูกันที่ความละเอียดที่อาจได้สูงสุดนะจะเป็น สอง เค นะครับแล้วก็จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ก็จะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate ประมาณนี้เพื่อนๆ มาดูกันที่เนื้อวิดีโอกันบ้างจากที่ไปลอง test มานะสำหรับวิดีโอกล้องหน้าเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับที่ไป test มาให้ดูในเรื่องของสีสันความคมชัดถือว่าโอเคแหละค่อนข้างที่จะสว่างสดใสค่อนข้างดี ข้อเสียก็คือเวลาเดินนะฮะมันมีอาการสั่นอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่ว่ากับ rate ราคานี้นะส่วนใหญ่แล้ววิดีโอมันจะประมาณนี้อยู่แล้วมันจะไม่ค่อยนิ่งนะครับไปชมคลิปกัน
test วิดีโอกล้องหน้านะครับ ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ กับเจ้าตัว Note แปด i นะฮะ อ่า อันนี้คือกลางสุดแขนจะประมาณนี้เพื่อนๆ ขออนุญาต pan ไปรอบๆให้ดูก่อนละกัน อ่า สีสันจะประมาณนี้ อันนี้คือย้อนแสงนะครับ มันก็จะเป็นแบบว่าจ้าๆสักนิดนึงเนาะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาลอง test การเดินลองดูนะครับว่ามันจะนิ่งไหม โอเคหรือเปล่า ก็มีสั่นๆบ้างนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะ
ส่วนวิดีโอกล้องหลังนะครับก็ สอง เค นะที่พี่ test มาให้ดูแล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับสองวิดีโอเนี่ยเหมือนกันเลยนะฮะสีสันความคมชัดจะประมาณเดียวกัน ข้อเสียก็เหมือนกันอีกก็คือเวลาเดินเนี่ยมันมีอาการสั่นนะครับ เอาเป็นว่าไปชมคลิปกัน
test วิดีโอของเจ้าตัว Infinix Note แปด i นะครับ กับความละเอียด สอง เค อ่า สอง เค ตัวนี้เป็นแบบ สามสิบ frame rate นะครับ แพนไปรอบๆให้ดูก่อนละกัน ช่วงนี้ก็ประมาณสักสี่โมงครึ่งแล้วนะครับ แสงจะประมาณนี้ ตอนนี้เป็นย้อนแสงนะครับ ขออนุญาต test การเดินลองดูก่อนละกัน ก็อาจจะมีเป็นมืดๆบ้างนะครับ เพราะว่าเป็นการถ่ายย้อนแสงเนาะ ในเรื่องของความนิ่งก็ดูได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับเพื่อนๆมันจะประมาณนี้เนาะในเรื่องของเสียงส่วนคลิปนี้เป็นความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะ สามสิบ frame rate สีสันก็จะประมาณนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตเทสการเดินให้ดูหน่อยแล้วกัน นิ่งไม่นิ่งก็ดูได้เลยนะครับ ถ้ามีเสียงลมแทรกก็ขออภัยด้วยนะ บางช่วงก็ลมมันค่อนข้างแรงด้วย โฟกัสต่อย ถือว่าสลับไปมาก็โฟกัสค่อนข้างไวนะครับ
เดี๋ยวมา test ลำโพงกันหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อนๆกับระบบเสียง ดี ที เอส นะครับ ตัวนี้พี่ใหญ่เปิดสุดเรียบร้อยแล้วนะ ลำโพงมีตัวเดียวนะครับ คือด้านล่างนะฮะ ออกด้านล่างนะ เดี๋ยวมาลอง test กัน ตามความรู้สึกส่วนตัวนะ ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ กับเรทราคานี้นะ ถ้าได้ลำโพงคู่มาด้านบนอีกสักตัวหนึ่งนี่ โอ้โห perfect เลยเนี่ย ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ เจ้าตัว Note แปด ไอ ตัวนี้สามารถที่จะปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือได้ หรือว่าจะเป็นการปลดล็อกด้วยใบหน้าก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้มาลอง test การปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือก็แล้วกันนะครับ เป็นการสแกนอยู่ด้านข้างตัวเครื่องนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ถือว่าสแกนได้อย่างรวดเร็วแหละ หนึ่ง สอง สาม อ่า ถือว่าสแกนได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ และนี่ก็คือรีวิวนะฮะเจ้าตัว Infinix Note แปด ไอ นะฮะ ถ้าใครกำลังมีงบอยู่ประมาณไม่เกิน สี่พัน บาท แล้วก็รุ่นนี้น่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะเพื่อนนะ ใครยังไม่กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยละกันเวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆแบบนี้มาเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ